อ้าว <laughs> ช่วงนี้ Maeploy บ่มีคลิปเด้อครับเด้อพี่น้อง ฟ้าแหลมาอยู่ครับแต่ว่า น้ำยังบ่ไหลเนาะ
บ่มีน้ำ
<laughs> น้ำยังบ่ไหลครับเพิ่งจะตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตกน้อยเดียว
เพิ่งคลิปสั้นๆนี่ครับมื้อนี้
ขายของเอาแก้วมังกรทางมาฮอด
นี่ เบิ่งเมฆเป็นสั้นเป็นสั้น
นี่แก้วมังกร เตรียมหารถ
โอ้เบิ่งทางลงเฮือนบานนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ช่วงนี้หยุดขายของก่อนครับพี่น้องนี่ นี่ เพิ่งจะไปเอาของมา
สวัสดีค่ะพี่ยอง
เพิ่งจะมาฮอดเฮือน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่นะ Maeploy กัน
เพิ่งไปเอาแก้วมังกรมาหวานหวาน
หวานเจี๊ยบเลย ของภูเรือ นี่ล่ะนี่ อาชีพเสริมอาชีพเสริม Maeploy ช่วง
โรงเรียนไม่ได้เปิด
ช่วงนี้โรงเรียนบ่ได้เปิดครับนี่แก้วมังกรงามงาม โอ้ต้นไม้ใหญ่ นั่นน่ะใหญ่ครับ งามงาม
โลละสิบบาท ไม่ได้ขายแพง
ขายโลละสิบบาทนี่ครับพี่น้องนี่นี่ เอามาตันหนึ่ง มื้ออื่นเช้าเราไปขายกันหน้าอำเภอ นี่ครับ แซ่บปะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบสั่น โอ้ยฝนฟ้า มืดตึ๊บ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องนี่ เบิ่งทางลงเฮือนครับฝนตก เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดทางเลยสองสามมื้อละฝนตกก่อน บรรยากาศเงียบสงบ ทุ่งนาเขียดกะฮ้อง <laughs> บรรยากาศดีแท้ <laughs> เพิ่นน่ะ ฟ้าก็มืดมา เอา ช่วงนี้งดคลิปสะดุ้งก่อนนะครับพี่น้องบ่มีมันบ่มีน้ำบ่มีปลา
มีแต่น้ำบ่มีปลา
Maeploy ก็ขายของซะก่อนโรงเรียนก็ปิดเงินเบิดละ <laughs> เอาน่าจังพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ นางปอกกินอีกหน่วยหนึ่งละ <laughs> อ่า